นั้นถ้าเห็นว่าใช้ไม่ได้ขอให้พี่น้องตบมือสักทีนะ ขอบใจมากขอบคุณครับ ผมเสียใจว่าขออภัยคุณยิ่งลักษณ์ในฐานะคุณเป็นแม่พิมพ์ของชาติแต่วันนี้ขอเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำนั้นนะผมถือว่าคุณมีสติปัญญาแต่ปัญญาไม่ถูกต้องปัญญาไม่เข้าประเด็นนะการทำอะไรลงไปนั้นนะตอนนี้นั้นนะสงสารพรรคประชาธิปัตย์ และสงสารประชาชนพวกเราจะต้องเดือดร้อนเพราะท่าน ขอให้ท่านคนที่ทำงานเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครับท่าน เขาจะอยู่อย่างบนสวรรค์อย่างนี้นะอยู่ที่สูงนอนคว่ำอยู่อย่างที่ที่สูงทีนี้คนประชาชนทั้งหลายอย่างผมท่านก็นอนอยู่ทางใต้อย่างนี้นอนไหน คนที่อยู่บนสูงนั้นนะจะต้องมองลงมาเห็นว่าคนทางข้างใต้นี้คนที่ต่ำๆเขาจะเดือดร้อนบ้างไหมไม่ท่านไม่เคยนึกเรื่องนี้ผมถือว่าท่านขาดคุณธรรมนิดหน่อยครับผม ในฐานะที่ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอยู่บนสูงอยู่บนหลังคานะท่านรัฐบาลทีนี้ประชาชนอยู่ทางใต้ประชาชนนอนหายอย่างนี้พี่น้องนอนหายดูว่ารัฐบาลท่านจะทำอะไรบ้าง เสร็จแล้วสิ่งที่ท่านทำนั้น ทำได้ทุกเรื่องนะทำได้ทุกเรื่อง สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สิ่งที่เขาห้ามท่านทำสิ่งที่เขาห้ามท่านทำแล้วทำไมรัฐบาลครับที่ประชาชนไม่เป็นห่วงทั้งแผ่นดินประชาชนยกขึ้นประท้วงน่าสงสารพ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งหลายต้องมาตัวละมาตาละคำผมมองเห็นแล้วพี่น้องครับผมนอนไม่หลับจริงๆเรื่องจริงเลยครับพี่น้องครับผมสงสารพี่น้องสงสารว่าประเทศนี้ทำไมที่ขาดศีลธรรมถึงขนาดนี้แต่ว่าการกระทำลงไปนั้นนะท่านรัฐบาลท่านไม่เคยคิดไม่เคยนึกผมมองเห็นในรัฐสภานะผมติดตามประจำเลยการพูดประเด็นต่างๆโต้วาทีกัน จะแก้ไขกฎหมายกันต่างๆรู้สึกว่ารัฐบาลใจน้อยพี่น้องที่เคารพไม่มีศีลธรรมผมว่าถ้ามีศีลธรรมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาท่านจะไม่ถือเลยบอกว่าเอ้ยตามที่นายหัวสั่งมาแล้วจะต้องทำอย่างนี้ต้องห่อเรียบร้อย น่าสงสารประชาชน ไม่ได้รู้เรื่อง เวลาตอนไปหาเสียงหวัดดีพี่น้องประชาชนที่เคารพช่วยผมหน่อยแต่พอเป็นเข้าไปแล้วท่านก็มองไม่เห็นพี่น้อง ที่ใส่บัตรให้เขามองไม่เห็นแล้วเห็นแต่ตัวเองเห็นแต่กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องทีนี้เมื่อทำไม่ถูกต้องนั้นนะ ประเทศนี้ก็บอกว่าโลกาวัชชะคือพระสงฆ์ท่านบอกว่าโลกาวัชชะคือคำว่าโลกาวัชชะจะต้องติเตียนสมมุติว่าผมขึ้นมาบนเวทีผมพูดคำหยาบๆ ทำให้พี่น้องเดือดร้อนพี่น้องประชาชนทั้งหลายจะหาว่าผมพูดไม่มีศีลธรรมเลยพูดไม่มีตรงประเด็นผมจะต้องติเตียนถ้าไม่ติเตียน ท่านจะไม่รู้ว่า คนที่ทำผิดนั้นนะเขาไม่ได้รู้ดูครับพี่น้องครับที่เคารพผมนี่เป็นคนหัวล้านนะหัวล้านอยู่อย่างนี้พี่น้องแลด้วยดิ ตบมือให้ผมทีผมหัวล้าน แต่พี่น้องที่เคารพครับ ผมไม่เคยได้เห็นเลย แต่ว่าพี่น้องเห็นทั้งประเทศนะว่าผมหัวล้านผม พิสูจน์ได้เห็นว่าความจริงไม่จริงครับพี่น้องผมหัวล้านผมไม่เคยเห็นแต่รัฐบาลที่ทำลงไปแล้วใกล้กับผมหัวล้านเห็นไหมพี่น้อง ก็เห็นไหมถ้าไม่เห็นพี่น้องตบมือให้ผมหน่อย ผมหวังว่านี่คือผล หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วขออภัยด้วยนะ แล้วอีกประการหนึ่งขอแถมนิดนะอีกประการหนึ่งพี่น้องที่เคารพครับตอนนี้นั้นนะขอแก้กฎหมายแก้กฎหมายแล้วผมจะถามประชาชนว่าแก้กฎหมายแล้วนักการเมืองทั้งหลายที่มีโทษจะต้องหลุดกันหมดแล้วทีนี้ผมถามพี่น้องว่ามีหนึ่งข้อผมเสนอพี่น้องถ้าพี่น้องยอมรับตบมือให้ผมสักหนึ่งครั้งบอกว่าถ้าหากว่าคดีเรื่องนี้หลุดหมดแล้วนักการเมืองทุกคนขอให้ประชาชนที่ติดอยู่ในเรือนจำทั้งหลายออกมาด้วย เพราะประชาชนพวกนี้ เหมือนกัน กับนักการเมืองของเราใช่ไหม ถ้าว่า บอกว่าเหมือนกันขอให้พี่น้องตบมือ ควรจะได้ปล่อยกันเลยปล่อยประชาชนให้หมดทั้งประเทศนะมันสบายดีตอนนี้สบายดีประชาชนได้ออกมาแล้วหมดเรื่องหมดเวรหมดกรรมที่ติดตารางติดคุกกันเขาบอกว่าหลุดได้หมดแล้วพี่น้องทั้งหลายผมขอร้องให้พี่น้องทุกคนถ้าหากว่ารัฐบาล ทำแบบนี้ก็นักการเมืองหลุดทุกคนขอให้พี่น้องไป ผมนึกว่าผมไม่อยากจะสร้างปัญหาขอร้องว่า ผู้ว่าราชการทั้งหลายขออภัยด้วยนะขอให้ปล่อยประชาชนที่ถูกขังอยู่หลายปีปล่อยให้หมดทั้งประเทศนี่คือความถูกต้องสวัสดีครับพี่น้องผมขอให้พี่น้องจงโชคดีเวลามีน้อยและผมข้องใจ วันนี้รู้สึกว่า ขอบใจที่ลูกๆหลานๆมาขอขึ้นเวทีให้หนึ่งครั้งผมก็แก่แล้วไม่น่าจะพูดแต่ว่าก็เพราะรักทุกคนเป็นห่วงทุกคนลูกๆหลานๆผมรักผมถือว่าเกิดมาชาตินี้ผมไม่ยืนกำพร้าก่อนที่ผมจะตายจากแผ่นดินไปบางสิ่งบางอย่างที่ผมจะทำเพื่อประโยชน์พี่น้องประชาชนก็ผมก็ทำสวัสดีครับผมขอโชคดีทุกคนนะลูกหลานเอ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดีทั่วประเทศสวัสดีผู้ที่อยู่ทางบ้านสวัสดีลูกหลานทุกคนและผมมา ทำงานช่วยทำงานด้วยนะมาเป็นขนมทอดอยู่โน่นญาติของผมสวัสดีครับอีกสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผม
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ คุณพ่อคล้อยยอดการนะคะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่บรรยากาศของการถ่ายทอดสดแล้วนะคะ ก็ต้องขอเจริญธรรมพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่อยู่ที่สวนลุมพินีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ค่ะ